Happy Apple Vision Pro Day ครับผม สวัสดีครับ ผม ExitStrategy แล้ววันนี้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ มันเป็นวันที่ Apple Vision Pro จะปล่อยตัวออกมานะฮะ ให้ทุกๆคนได้สัมผัสกันในอเมริกานะครับ และผมอยากจะพาเพื่อนๆ ไปสัมผัสประสบการณ์การรับเครื่อง Apple Vision Pro ด้วยกันนะครับ เพื่อนๆพร้อมไหมครับ ไปกันเลย มาถึงแล้วครับ ร้าน Apple Store นะฮะ ผมมาเร็วไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะเข้าไปกัน แต่สังเกตได้ว่าข้างๆที่เราจอดเนี่ย ผมจอดอยู่ข้างๆร้านเลยนะฮะ ข้างๆที่เราจอดเนี่ยสงสัยจะเป็นคนที่มารับตัว Vision Pro เหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็ขับ ด้านซ้ายผมจอดข้างๆ Rivian อาร์ วัน ที นะครับ เป็นรถกระบะไฟฟ้านะ ของค่าย Rivian แล้วก็ด้านขวาเป็นตัวรถ Tesla Model X นะครับ แสดงว่า <laughs> สงสัยคนที่มารับ Vision Pro เนี่ยแบบเป็นแบบว่า early adopter จริงๆอ่ะ เป็นแบบคนที่ชอบเทคมากๆนะ สงสัยก็เลยเนี่ยจอดข้างๆรถไฟฟ้ากันทั้งหมดเลยไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วเข้าไปดูข้างในร้านกันว่าถ้าเขาให้ถ่ายนะ เราเข้าไปดูข้างในร้านกัน ไม่งั้นเราจะกลับไปเปิดเปิดกล่องตัว Apple Vision Pro ที่บ้านครับ ข้างนอกร้านไม่มีคนยืนรอไม่มีคิวนะครับ ไม่เหมือนตอนเปิดตัวพวก iPhone Apple Watch อะไรพวกนี้นะครับ ร้านเขาก็ให้ลองฟิตนะฮะ ผมแค่จะลองฟิตแล้วก็จะไปเปิดกล่องเองที่บ้านนะครับ
Okay.
อันนี้ผมจะเป็นการใส่ครั้งแรกเลยนะฮะ
Okay. Like that.
Mm-hmm, yep.
So like this. Oh, and just put that over here. Yeah.
All right, so now you can use the fit dial behind your right ear
Yeah. Okay. Oh, right.
to adjust the tightness of your headband.
Where was it?
I
Oh, on the right. Okay. You know, I thought it was gonna be heavier.
No, right? I thought the same thing.
Oops.
Oh, balance on your face. So
It feels a little bit loose, actually.
a little bit loose, you think?
Oh, that, yeah, I think that's.
And you can still tighten that
Oh, I see.
too.
Yeah.
Yeah, if you turn right, righty tighty, lefty loosey, loosey, pretty much.
All right. Yeah.
Yeah. So you feel balance
Yeah, I think that fits pretty well.
between your forehead and your cheeks.
ได้มาแล้วครับ สองถุงนะ Apple Pro กับ Travel Case นะครับ Apple Vision Pro กับ Travel Case นะ โอเค เราจะไว้ตรงนี้ แล้วเรากลับบ้านกัน
กลับมาถึงบ้านแล้วครับ เราจะมาทำการ unbox ตัว Apple Vision Pro กันนะฮะ นี่เลย กล่องหนักมากเลยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ ตัวกล่องนะฮะ สามจุดห้าหก กิโลเลยนะครับ แค่กล่องนะครับ หนักมาก สองอย่างนะฮะ มีกล่องกับเคส เราจะมาดูกันกล่องกันก่อนนะครับ แกะกันเลย กล่องนี้นะฮะ มันจะมีที่สไลด์ <laughs> เหมือนของ Apple นะ Signature เขา มีมีที่ฉีกนะครับ สองฝั่ง ด้านนี้กับด้านนี้ มาฉีกกันครับ ด้านนี้ก่อนดีกว่า ไปแล้วหนึ่งนะฮะ อีกอันหนึ่งนะครับ แกะไปแล้วสองนะครับ มาดูกัน นิดนึงให้เห็นนะครับ กล่อง เปิดแล้ว ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าแค่กระดาษเนี่ย มันหนักมากเลย รู้สึกแบบพรีเมียม โอเค อันนี้คือตัว Vision Pro ครับผม ให้ดูใกล้ๆดีกว่า อันนี้เป็นเคสนะฮะ ที่เขาปิดอยู่ด้านหน้า นี่ครับ รอบๆ นี้เราลองถือเป็นครั้งแรกนะฮะ ของผมนะ เมื่อกี้ผมไปลองที่ร้านมาแล้ว แต่ว่า อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ได้จับตัว Vision Pro นะฮะ ไงดี แกะ ความรู้สึกจะเหมือน Apple Watch นะ ผมว่า Apple Watch ตัวแรกนะ หรือมันเหมือนกับ Apple Watch ตัวแรกผสมกับ iPhone ตัวแรกอะครับ ยังไงมันแบบ first gen มากๆ เขาทำให้มันรู้สึกพิเศษมากๆนะฮะ ก็จะมีตัวเคสมาให้นะครับ ผมจับดีๆก่อน เดี๋ยวมันหล่นนะ ยังไม่ทันใช้ <laughs> โอเค นี่เป็นเคสนะฮะ ข้างในเป็น เป็นแบบกำมะหยี่สักหลาดนะ ไว้ข้างๆนะครับ ส่วนตัวนี้แหละคือตัว Apple Vision Pro นะฮะ เรามาดูน้ำหนักมันดีกว่า น้ำหนักของ Vision Pro เนี่ย มีทั้งตัว Solo Loop Band นะครับ หรือว่า Solo Band อะไร Solo Headband นะ แล้วก็ตัว Light Seal นะครับ มาดูน้ำหนักกันก่อน น้ำหนักแค่ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่บอกว่ากรัม
ตั้งยังไงดีอย่างนี้แล้วกัน หกร้อยยี่สิบเก้ากรัมนะครับ ก็คือน้ำหนักที่จะอยู่บนหัวเราจริงๆอ่ะไม่มีอย่างอื่นเลยหกร้อยยี่สิบเก้ากรัมนะครับ อ่ะไว้ก่อนเรามาดูว่ามีอะไรอีกนะฮะในในกล่อง เปิดออกมาก็จะเป็น Vision Pro ครับ มีสองฝั่ง อันนี้ก็จะเป็นพวกน่าจะเป็นพวกหนังสือนะฮะ โอ้โหเป็นหนังสือแบบ <laughs> เป็นเล่ม โฆษณานะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะฮะ วิธีการใส่นะครับฟิต แล้วก็พวกปุ่มต่างๆ อันนี้เป็นพวกการใส่เลนส์นะฮะ โอเค ไว้ก่อน แล้วก็ในกล่องก็ยังจะมีตัว dual loop band มาให้นะครับ ก็คือมันจะเป็น ตัวสาย อันนี้มันจะเป็นโซโลใช่ไหมแบบว่าเป็นแค่เส้นเดียว แต่ในนี้จะเป็นแบบ แบบว่ารัดหัวด้านบนด้วยนะฮะ นี่ก็จะรัดทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ อันนี้ก็วิธีการเปลี่ยนสายเนาะ อันนี้เรายังไม่ลองนะ เก็บไว้ก่อนนะครับ ปุ๊บ แบตเตอรี่นะฮะ เป็นความรู้สึกตัวนี้มันเหมือนแบบ เหมือนแบบ iPhone เวอร์ชันหนึ่งเลยอะนะ ครับ ใช่เลย ความรู้สึกแบบ iPhone เลยนะฮะแกะมา นะครับ ดูใกล้ๆนะฮะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เหมือนไหมเหมือนแบบเหมือนด้านหลังของ iPhone เวอร์ชันหนึ่งเลยอะนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสายเราออกมานะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ตัวล็อกนี้นะฮะ หมุน ตัวล็อกนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ไม่รู้จะเห็นไหมนะฮะ มันจะเป็นเหมือนใช้หมุนเอาแล้วมันจะล็อกกับตัวแว่นนะครับ แล้วตัว pin จะอยู่ข้างในกลมๆ เห็นไหมฮะ หลายๆหลายๆ pin อยู่เหมือนกันนะครับนี่ก็บอกว่าตรงนี้ถ้าถอดมามันเป็น เป็นเหมือน connector คล้ายๆตัว Lightning นะครับ โอเค แล้วก็มีอันนี้แล้ว ไว้ก่อนนะฮะ มีอะไรมาอีก มี power brick นะครับ ก็ ไม่ไม่ค่อยเจอแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้เพราะว่าซื้อ iPhone เขาก็ Apple ก็ไม่ให้แล้วใช่ไหม แต่อันนี้นะสี่พันกว่าเหรียญนะเขาก็คงให้มาหน่อยเลยนี่เป็นตัว สามสิบ วัตต์นะฮะ สามสิบ วัตต์นะครับ อ่าก็เก็บเอาไว้ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ซี ยู เอส บี ซี นะครับ สาย ยู เอส บี C ยู เอส บี C คล้ายๆเหมือนสายที่ให้มากับตัว iPhone สิบห้า เนอะ เป็น braided นะฮะ เป็นแบบสายผ้าผ้า นะครับ โอเค ก็ตรงนี้ ด้านล่างนี้โอ้ อันนี้อันเด็ดนะฮะ เพราะว่าเขามี ผ้าเช็ดมาให้ครับผม <laughs> ผ้าเช็ดนะฮะ อันนี้แบบน้อยมากนะที่ Apple จะแถมพวกของพวกเนี้ย อีกทีนะฮะ อันนี้มันจะเหมือนกับไอความรู้สึกเหมือน iPhone รุ่นแรกเลยอ่ะเขาก็จะมี dock มีอะไรมาให้ มีผ้ามาให้ใช่ไหม แต่หลังๆนี่เขาตัดออกหมด แต่นี่เป็น first gen นะเขาก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ มีผ้ามาให้ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะฮะ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วก็คือตัว Light Seal Cushion นะครับ หรือตัวเป็นหมอน หมอนต่อกับ Light Seal เนอะ อ๋อกล่องก็เจ๋งดีเหมือนกันนะเนี่ย วิธีการทำ <laughs> ก็เป็นนิ่มๆนะครับ อันนี้เป็นน่าจะตัวเดียวกับ ตัวเดียวกับไออันเนี้ย ก็คือเขามีให้มาสองอันเนาะ เห็นไหมฮะเนี่ย อ่า ตัวเนี้ยคือมันถอดได้นะครับ มีให้มาสองอัน อันนี้ไซส์ W plus น่าจะใหญ่กว่าอันนั้นนิดนึงนะฮะ ก็โอเค เก็บกล่องไปก่อน เรามาดูตัว Apple Vision Pro กันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องวางผ้านะฮะ Vision Pro นะครับ สายเสย accessory เก็บไปก่อน เรามา unbox ตัวเคสกันนะครับ นี่เป็นเคสที่ใหญ่มากๆนะ มาดูกันอีกทีดีกว่าว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับ นี่ศูนย์กรัม โอเค ตัวเคสนี้หนัก เคสอย่างเดียวนะฮะ หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งพันสี่สิบสี่ กรัมนะฮะ เรามา unbox กันเลย จริงๆมันไม่มี box นะ มันแค่ ซิปออกมาได้เลยนะครับ มันดูเหมือนนิ่มๆนะ มันก็นิ่มนะครับ แต่ข้างในเป็นเชดเป็นแบบเคสแข็งอยู่ ด้านในนะครับ ซิปแบบยากมาก เปิดออกมากลวงๆนะ <laughs> โอเค แต่อันนี้เป็นนิ่มนะครับข้างในวัสดุถือว่าดีเลยล่ะ วัสดุเป็นอย่างนี้นะ อันนี้สองร้อยเหรียญนะครับ ผมว่ามันแพงมากเลยอะแพงเกิน อันนี้เป็นที่ใส่แบต โอเค ที่ใส่แบตนะครับ นี่เรายังไม่ได้ใช้ละ ก็มีถุง อ๋อ พอเคสเสร็จแล้วเราก็ เอาไม่ใช่เนอะอันนี้มันเป็นอะไรอะใส่พวกเคเบิลมาครับ โอเค ก็ ใส่ อ๋อเขาให้ใส่ ยู เอส บี C พวก ยู เอส บี C adapter polishing cloth นะฮะ แล้วก็ใส่ไปในถุงนี้ แล้วก็ใส่เข้ามาในตัว Vision Pro เนี่ย ก็เซฟไว้ตรงนี้ได้นะครับ แค่นั้นเองครับ ตัวกล่อง เป็นกล่องที่ protective case ที่แบบ แพง นะ แต่ผมว่ามัน ก็โอเคแหละ หนักด้วย และนี่แหละครับคือการแกะกล่องของตัว Apple Vision Pro นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมจะทำการ set up นะ การใส่ครั้งแรกแล้วก็ set up ตัว Apple Vision Pro นะครับ แล้วก็ในการใช้ FaceTime การใช้งานต่างๆของ Apple Vision Pro เนี่ยมันเป็นยังไง ความรู้สึกนะครับในการใส่ แต่บอกก่อนเลย ก่อนจะนี่เลยผมลองใส่ละ มันหนักอยู่พอสมควรนะฮะ พอใช้ไปประมาณสัก ยี่สิบ นาที สิบห้า นาทีก็จะรู้สึกแล้วว่ามันหนัก หนักข้างหน้าอาจจะปวดคอบ้างนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ ก็อย่าลืม subscribe นะฮะ ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอเหล่านั้นนะครับ แล้วถ้ามีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามตอบคำถามเหล่านั้นในวิดีโอที่ผมจะทำต่อๆไปครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตาม แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ